ชอบบอกว่ามัวแต่ทำงานและไม่มีเวลาทำบุญ จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่นะครับ คุณเข้าใจผิดแล้ว เพราะการที่เราจะทำบุญเนี่ยมันทำบุญตั้งแต่คุณลืมตาขึ้นมาเลยนะครับ การทำบุญด้วยการลืมตาขึ้นมาทำยังไงครับ ก็คือใครนอนอยู่ข้างๆสมมติคุณมีสามีหรือภรรยาอยู่ที่บ้าน คุณก็ยิ้มให้กันก่อน ไปยิ้มให้กันปุ๊บต่างคนต่างยิ้มให้พูดจาไพเราะซึ่งกันและกันนี่คือทานบารมีแล้ว จากนั้นเสร็จปุ๊บถ้าเกิดคุณมีครอบครัวเนี่ย คุณเดินลงมาปุ๊บเนี่ย คุณเจอลูกอยู่ข้างล่าง คุณก็สวัสดีลูกก่อนก็ได้นะครับอย่ามีอัตตาตัวตนว่าที่คือพ่อแม่แล้วจะสวัสดีลูกก่อนไม่ได้ เราทำให้เป็นกิจจลักษณะทำบ่อยๆเข้าจนกระทั่งลูกเขาอีกหน่อยเขาก็จะไหว้เราเอง จากนั้นเสร็จปุ๊บก่อนออกไปทำงานน่ะ สามีอวยพรภรรยาภรรยาอวยพรสามี เสร็จปุ๊บลูกกับพ่อแม่ พ่อแม่ก็อวยพรลูกก่อนไปเรียนหนังสือทุกวัน นี่คือทานบารมีครับ คุณบอกว่าคุณไม่มีเวลาทำบุญเนี่ยคุณเข้าใจผิดแล้ว เพราะว่าการทำบุญเนี่ยมันทำได้ทุกขณะจิต แต่ขออย่างเดียวให้มีความสุขเป็นความสุขของผู้อื่น อย่าคิดร้ายคิดไม่ดี คิดชั่วกับผู้อื่น หรือคิดชั่วต่อตัวเองทำร้ายตัวเอง งั้นการที่เราคิดดีทำดีพูดดี มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่เสมอ นั่นเรียกว่าการทำบุญแล้วครับ เพราะฉะนั้นใครสงสัยคำถามอะไรสามารถเขียนคำถามมาได้นะครับคำถามธรรมะแล้วผมจะตอบทุกคำถามครับผมกับรายการถามทำไมตอบตามธรรมอาจารย์นพเก้า ไชยบุรินทร์นะครับบ๊ายบาย
ชมวิวสวยๆไปนะครับ